สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะต้องมากันแบบเฉพาะกิจเร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ PM2.5 หรือว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กในเมืองไทยของเรานะคะกำลังย่ำแย่มากๆนะคะซึ่งประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาก็เป็นประเทศที่มีไอเทมที่ต่อต้าน PM2.5 เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะวันนี้ก็หยิบมาแบบค่อนข้างหลากหลายไอเทมเลยนะคะที่จะมาแนะนำกันนะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นไอเทมเสริมแล้วกันนะคะเพื่อจะปกป้องผิวของเราแล้วก็ร่างกายของเราจาก PM2.5 นะคะก่อนอื่นเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า PM2.5 เนี่ยมันเล็กมากๆมันคือฝุ่นที่แบบเล็กกว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมของเรา ยี่สิบห้า เท่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เล็กกว่ารูขุมขนของเราแน่นอนนะคะเวลาที่เราสัมผัสอากาศที่มันมี PM2.5 ปุ๊บเนี่ยมันสามารถซึมเข้าผิวของเราได้เลยอันนี้คือแบบอันตรายมากๆนะคะแล้วใครนะคะที่แบบเป็นเหมือนบ้างนะคือแบบแพ้ฝุ่นแพ้แบบ PM2.5 อะไรแบบเนี้ยคือน่าจะเห่อได้ง่ายมากน้ำตาไหลคันตาอะไรต่างๆนะคะซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างตื่นตัวกับสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็มีหลากหลายไอเทมมากๆนะคะไอเทมแรกที่อยากจะแนะนำนะคะก็ชิ้นนี้นะคะเป็นของค่าย SHISEIDO จะบอกว่าค่าย SHISEIDO เนี่ยเป็นค่ายที่มีหลายไอเทมมากๆที่ต่อต้านพวก PM2.5 นะคะแล้วก็หลากหลายเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็น IHADA เอ่อ D program หรือว่าตัว SHISEIDO เองก็มีนะคะตัวแรกเลยนะคะนี้ใช้มาตลอดเลยนะคะหลายปีมากๆแล้วก็ใช้ดีมากๆนั่นคือ IHADA นะคะตัวนี้เนี่ยคงเห็นบ้างแนะนำไปหลายทีแล้วแต่ว่าในทาง YouTube ขอแนะนำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น mist ค่ะคือเป็นโลชั่นนะคะห้ามเขย่าขวดนะคะอย่างที่เคยบอกไปว่าหลายคนรีวิวผิดนะคะว่าไปเขย่าจริงตัวนี้ห้ามเขย่านะคะคือเปิดออกมาปุ๊บฉีดได้เลยนะคะห่างจากผิวหน้าของเราประมาณยี่สิบเซน มันจะเป็นละอองน้ำนะคะไม่มีแบบการช่วยแบบ keep พวกเมคอัพอะไรใดๆเลยนะคะคือมันเป็นละอองน้ำที่เน้นการคือบล็อกผิวของเรานะคะจาก PM2.5 เทคโนโลยีของ IHADA นะคะจะเป็นเทคโนโลยีแบบสะท้อนค่ะก็คือเขาจะเป็นแบบไอออนที่มันเป็นแบบ clear type นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีสิทธิบัตรของเขานะคะก็คือเวลาที่เราฉีดไปเนี่ยมันก็จะบล็อกพวก PM2.5 หรือว่าฝุ่นละอองต่างๆนะคะเพื่อให้แบบสะท้อนออกคือมันจะไม่เกาะผิวของเรานั่นเองนะคะก็คือมีผลก็คือจะช่วยทำให้แบบเออผิวหน้าของเรานะคะไม่ดูดซึมเจ้า PM2.5 เข้าไปนะคะซึ่ง IHADA จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่เพิ่งแนะนำมากๆเลยนะคะนั่นคือตัวนี้นะคะชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเจล type นะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้นะคะก็คือเราจะใช้นะคะเป็นเจลใสนะคะทาบริเวณเปลือกตารอบตาของเรานะคะแล้วก็บริเวณรอบจมูกของเรานะคะอันนี้ก็คือเทคโนโลยีเดียวกันแต่ว่าเป็นเจล type นะคะซึ่งสองตัวนี้เนี่ยเวลาที่ต้องไปซื้อตามร้านขายยาที่ญี่ปุ่นนะคะทางเภสัชเขาจะแนะนำตัวนี้มากกว่าก็คือจะเป็นรุ่นเจลมากกว่านะคะแต่สุดท้ายก็คือซื้อสองอันอยู่ดีทาทั้งเจลแล้วก็ฉีดตัวนี้นะคะเพื่อปกป้องผิวของเราซึ่งอันนี้เนี่ยต้องใช้มาหลายปีแล้วแล้วก็เห็นผลมากทีเดียวนะคะตัวนี้ก็คือช่วยชีวิตมาหลายทีแล้วว่าชอบมากๆนะคะใครที่ไปญี่ปุ่นนะคะก็อย่าลืมนะคะหาซื้อกันนะคะ IHADA Aller Screen นะคะก็มีทั้งเจลแล้วก็เป็นแบบโลชั่น mist นะคะตัวนี้ยังไม่มีขายในเมืองไทยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะยังอยู่ในค่ายของ SHISEIDO ค่ะนั่นคือ D program นะคะ ซึ่ง D program เนี่ยจะเป็นไอเทมที่หาซื้อได้ง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าเข้าเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี สาม ตัวที่ต้องแนะนำนะคะ ทั้ง สาม ตัวนะคะจะอยู่ในกลุ่มของกันแดดนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะที่เป็นทั้งกันแดดแล้วก็ บี บี ด้วยนะคะ มาดูที่ตัวนี้กันก่อนนะคะ D program ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับผิวที่ค่อนข้างบอบบางแพ้ง่าย แล้วก็ ผิวแห้งก็สามารถใช้ได้นะคะสองชิ้นนี้นะคะจะเป็นกันแดดที่ไม่มีสีนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็คือเขาเขียนไว้ว่าเด็กอายุ สี่สิบแปด วันขึ้นไปสามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยเพราะว่ามันไม่มีสีนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดสำหรับผิวแห้งนะคะ ค่า เอส พี เอฟ เขาจะน้อยนิดนึงนะคะ คือจะเป็น สามสิบเจ็ด แล้วก็ พี เอ สามบวก แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ก็คือจะเป็น เอส พี เอฟ สี่สิบหก นะคะ แล้วก็ พี เอ สามบวก ทั้งสองตัวนะคะจะเป็น non chemical sunscreen นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนผสมของเขานะคะจะอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวเด็กนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีของเขาเนี่ยจะแตกต่างจาก IHADA นะคะ อย่าง IHADA เมื่อกี้นะคะ เป็นเทคโนโลยีแบบสะท้อนนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาจะใช้คำว่า absorb นะคะ นั่นคือการดูดซึมนะคะ คือเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆส่วนผสมที่เป็นชั้นฟิล์มบางๆนะคะ เวลาที่เราทาไปที่ผิวเนี่ยมันจะเคลือบผิวของเรานะคะ แล้วก็เวลาที่เราเจอ PM สองจุดห้า ปุ๊บ มันจะดักจับค่ะ แล้วก็ดูดนะคะ คือเกาะ PM สองจุดห้า นี้ไว้ แล้วก็แปรสภาพของมันนะคะ ที่มันจะเป็นกรดอะไรต่างๆ ที่มันทำให้ผิวของเราระคายเคืองเนี่ยทำให้ค่ามันสมดุลกับผิวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดดที่มันเป็นเนื้อแบบครีมนะคะ ก็คือจะเหมาะกับผิวที่ค่อนข้างแห้งนิดนึงนะคะ ทาไปเนี่ยจะเนี่ยค่ะมันจะชุ่มชื้นเลย แล้วก็ค่อนข้างแบบบล็อกผิวของเรานะคะ แล้วก็ไม่ได้เกิดความมันวาวนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จาก D program อีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนื้อจะเป็น essence นะคะ ก็คือจะค่อนข้างบางเบากว่านะคะ เหมาะกับผิวที่เอ่อมันง่ายมากกว่า อันนี้เนี่ยคนไทยน่าจะชอบ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ซึมไวนะคะ อันนี้จะค่อนข้างเหมาะกับสภาพผิวของคนไทยนะคะ แล้วก็ค่า เอส พี เอฟ ของเขาจะสูงกว่านะคะ รุ่นตัวครีมนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำมากๆ แล้วก็ตัวนี้ติด ranking ของ JPcosme ด้วยนะคะ นั่นคือตัวนี้จะเป็น บี บี นะคะ บี บี จาก D program นะคะ แล้วก็พร้อมกับเป็นกันแดดในตัวด้วยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะต้องแนะนำใช้ตัวนี้ไปเลยนะคะ พอใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บต่อด้วย IHADA นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้อีกทีหนึ่งนะคะนี่คือแบบรสมากนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะก็จะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนเด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยก็ใช้เป็นสองตัวนี้นะคะ ส่วน IHADA นะคะจะใช้ได้ตั้งแต่หกขวบเป็นต้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ดูกันดีๆนะคะ ส่วน บี บี ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ cosmetic ด้วยนะคะ ก็คือเป็นกันแดดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ บี บี ด้วย ซึ่งเขาจะมีให้เลือกแค่สองสีมั้งถ้าจำไม่ผิด เขาต้องใช้สี light นะคะ คือจะเป็นสีค่อนข้างอ่อนนิดนึง แต่ว่าเนื้อสีของเขานะคะ มันไม่ได้เข้มมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเกลี่ยได้เลยนะคะ ค่อนข้างเกลี่ยได้ง่ายนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบา นะคะ คือมันจะไม่ค่อยแบบเป็นคราบเลยเท่าไหร่นะคะ ก็ปกป้องผิวของเราได้ดีมากๆนะคะ มาที่กันแดดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งค่ายนะคะ นั่นก็คือของ เดกอเต้ ในเครือของโคเซ่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Sun Shelter Multi Protection ใช้มานานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดที่ปกป้องผิวของเรานะคะ จากทั้งแสงแดดได้ดีมากๆ คือเป็นค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ แล้วก็ พี เอ สี่ บวกสูงสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะสูงกว่า D program นะคะ แล้วก็เป็นสูตร Physical Sunscreen ด้วยนะคะ ก็คือสะท้อนแสงแดดออกนะคะ ไม่ได้ดูดซึมนะคะ ตัวนี้เนี่ยพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ยังไม่ทราบนะคะ ว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรในการดูดซับหรือว่าการสะท้อนเจ้า PM สองจุดห้า นะคะ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยเคลมว่าสามารถปกป้องผิวของเราจาก PM สองจุดห้า ได้นะคะ ถัดไปอีกตัวหนึ่งนะคะ เพิ่งมาสังเกตว่ามันกัน PM สองจุดห้า ได้ก็คือตัวนี้ กันแดดตัวนี้จาก SHISEIDO นะคะ คือปกติเวลาที่เราซื้อในเมืองไทยอะ่ะ เวลาเราอ่านฉลากข้างหลังอะ่ะ มันจะไม่เห็น เพราะว่าฉลากเมืองไทยแปะทับนะคะ แต่ว่าพอมาอ่านฉลากที่เขาขายที่ญี่ปุ่นเนี่ย เฮ้ย มันเขียนนะว่ามัน absorb PM สองจุดห้า นะคะ แล้วก็ other pollution ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปกป้องผิวของเราจาก PM สองจุดห้า ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นมัน work มากกับการทาผิวตัวของเรานะคะ คือไอเทมต่างๆ พวกนี้เนี่ยต้องทาผิวหน้าหมดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็เริ่มฉีดผิวตัวแล้วเพราะว่ากลัวนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยปกติจะใช้เป็นกันแดดผิวอยู่แล้วนะคะ จริงๆมันใช้ได้ทั้งตัวเลย ก็ตัวนี้นะคะกัน PM สองจุดห้า ได้ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ ใช้เป็นกันแดดแบบ everyday เลยนะคะ ก็คือทาไปที่ผิวของเราเลยนะคะ ก็จะช่วยปกป้องนะคะ ช่วยดูดซับ PM สองจุดห้า ไม่ให้มันซึมเข้าผิวของเราค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นไอเทมเสริมเวลาที่เราใช้แมสต่างๆนะคะนั่นคืออันนี้นะคะจากแบรนด์ Etak นะคะหรือว่าคนญี่ปุ่นจะเรียกว่า Etak นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะจะเป็นแบรนด์ที่คุณหมอญี่ปุ่นเนี่ยเขาแนะนำค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเด็กๆนะคะ หรือว่าตัวเราเองก็แล้วแต่เวลาที่เราใส่มาสก์ต่างๆนะคะ คือมาสก์เนี่ยมันก็ป้องกันใช่ไหมไม่ให้แบบ PM สองจุดห้า เนี่ยมันเข้าร่างกาย แต่ว่าเวลาที่มันกรองเนี่ยพวกฝุ่นละอองต่างๆ หรือว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะเกาะที่แมสก์แล้วเวลาเราถอดบางทีมือเราก็ไปเผลอจับอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็บางทีไปจับของกินของอะไรอย่างนี้ เชื้อโรคต่างๆ แบคทีเรียต่างๆ มันก็สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้เช่นกัน ตัวนี้นะคะมันจะเป็นสเปรย์น้ำค่ะ ก็คือเราใช้พ่นชีตมาสก์ของเรานะคะ แผ่นมาสก์ของเราทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เพื่อปกป้องนะคะให้มันเนี่ยไม่เกาะพวกสิ่งสกปรกพวกเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรต่างๆนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เขียนว่า PM สองจุดห้า โดยตรงนะคะ แต่ว่ามันเขียนว่าพวกไวรัสแล้วก็ฝุ่นละอองต่างๆ ก็คือมันจะไม่เกาะที่ชีตมาสก์ของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่อยากจะแนะนำมากๆนะคะ นอกจากผิวแล้วนะคะ คือ PM สองจุดห้า ก็สามารถเข้าทางดวงตาของเราได้เช่นกันนะคะ อย่างบางเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างตาแห้งนะคะ ก็จะระคายเคืองได้ง่ายนะคะ เวลาที่เจอกับฝุ่นละอองหรือว่า PM สองจุดห้า หรือว่าละอองเกสรต่างๆนะคะมันจะมี สอง ตัวนี้นะคะ อันนี้นะอาจจะไม่ใช่ไอเทมญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ติดเอาไว้นะคะก็คือช่วงนี้อาจจะต้องหยอดกันบ่อยนิดนึงสำหรับน้ำตาเทียมนะคะ น้ำตาเทียมเนี่ยเขาจะมีหลายแบบใช่ไหมแต่แบบที่บ้างแนะนำคือจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีราคาค่อนข้าง สูงกว่าน้ำตาเทียมปกตินิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นรุ่นที่ใช้แล้วทิ้งนะคะ ก็คือนี่ค่ะก็คือหนึ่งอันเนี่ยสามารถใช้ได้หนึ่งวันนะคะ ก็คือเวลาเปิดแล้วเนี่ยสามารถใช้ฝาเนี่ยปิดได้ คือถ้ายี่ห้อนี้เนี่ยมันสามารถปิดฝาลงมาได้นะคะ ถ้าสมมุติเราไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ย คือใช้อยู่กับบ้านนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้นะคะหนึ่งวันก็หนึ่งอัน แต่ว่าจริงๆก็ไม่พอหรอกนะคะ ปกติก็คือหนึ่งวันประมาณสองหลอดนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะดีกว่าน้ำตาเทียมที่มันเป็นกระปุกแบบหยอดไปเรื่อยๆใช้ได้หนึ่งเดือน ตรงที่ว่ามันจะไม่ใส่สารกันเสียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะยาวมันจะดีกว่า ก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเป็นแบบนี้มากกว่านะคะ มันจะดีกับสุขภาพดวงตาของเรามากกว่านะคะส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะจะเป็นไอเทมญี่ปุ่นที่ต้องซื้อติดตู้เอาไว้นะคะ นั่นคือตัวนี้นะคะ มันจะเป็นยาหยอดตาที่เป็นยานะคะ อันนี้คือจะไม่ใช่น้ำตาเทียมปกติแต่ว่าจะเป็นยาเลยนะคะ เวลาที่เกิดอาการแบบเฮ้ยเหมือนจะเป็นตากุ้งยิงว่าเชื้อโรคอะไรต่างๆนะคะ แล้วเกิดอาการเจ็บตา ตาเริ่มบวมเฮ้ยตาเริ่มแดงปุ๊บใช้อันนี้หยอดนะคะวิธีการใช้นะคะคือหนึ่งวันนะคะจะหยอดประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะคะหนึ่งครั้งเนี่ยจะหยอดประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ ใครที่เริ่มมีอาการเจ็บตานะคะ ตาแดงเคืองตาเริ่มเป็นตุ่มที่ตาอะไรอย่างนี้นะคะ หยอดตัวนี้ไปนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันจะหายนะคะ บางคนถ้าสมมติว่าหยอดเริ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันเดียวก็หายนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหยอดไปต่อเนื่องกันสักประมาณแบบห้าวันแล้วไม่หาย อันนี้ต้องไปหาคุณหมอแล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เออต้องพกติดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จาก Rohto ค่ะ เขามีหลายยี่ห้อนะคะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ แต่ว่าตัวยาเนี่ยก็ใกล้ๆกันค่ะ อามาสรุปปิดท้ายนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยต้องลงสกินแคร์อะไรยังไงกันบ้างนะคะ คือสกินแคร์ลงตามปกติเลยค่ะ ใช้อะไรก็ใช้ปกติเลยนะคะ แต่ว่ามาเสริมตรงช่วงกันแดดนะคะ ซึ่งกันแดดทุกวันนี้เนี่ยป้องก็ใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ คือเดกอเต้นะคะ ก่อนหน้านี้ใช้เป็นแอคซีนใช่ป่ะ ตอนนี้เนี่ยขอเปลี่ยนมาเป็นแบบตัวที่มันกัน PM2.5 ได้นะคะ ก็เลยมาใช้ตัวเดกอเต้นะคะ Sun Shelter นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นสองตัวนี้จาก D program ก็ได้นะคะ ผิวแห้งใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนผิวมันผิวผสมใช้ตัวนี้นะคะ หรือว่าใครอยากจบในขั้นตอนเดียวนะคะ พร้อมกับ บี บี ก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ จาก D program นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นทั้งกันแดดด้วยแล้วก็ บี บี ด้วยนะคะ พอเราลงกันแดดอะไรเรียบร้อยเสร็จนะคะ ปังก็จะต่อด้วยตัวนี้ค่ะ ก็คือทาที่บริเวณเปลือกตาของเราก่อนการลงอายแชโดว์นะคะ ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่านะคะ ถ้าทาแบบตอนขั้นตอนนี้แต่ว่าอุ่นใจนะคะ คือทาก่อนนะคะ ทาหนึ่งรอบนะคะ ทาจมูกด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปแต่งหน้าตามปกตินะคะ พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ นี่ค่ะก็ฉีดด้วยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสเปรย์นะคะ สเปรย์น้ำอีกทีนึงนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยนะคะ เส้นผมด้วยนะคะ ผิวตัวด้วยฉีดไปเลย ตอนนี้ไม่กลัวเปลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าน่ากลัวจริงๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอแปะอีกรอบนึงบริเวณจมูกของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วยังไม่จบค่ะทุกคน ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ ทาผิวกายกันแดดไปด้วยกัน PM2.5 ด้วยนะคะ เฮ้ยตัวนี้ Amazing มาก เพิ่งรู้ว่ามันกันได้นะคะ ก็ทาไปเลยค่ะทั้งตัว เสร็จแล้วนะคะ ก่อนคาดมาสทุกครั้งนะคะ ก็ฉีดตัว Etak ตัวนี้นะคะ ทั้งหน้าแล้วก็หลังมาสนะคะ แล้วก็คาดมาสค่ะ อันนี้ก็เป็นการจบกระบวนการนะคะ ต่อต้าน PM2.5 ในช่วงภาวะที่น่ากลัวเช่นนี้ค่ะ นอกเหนือจากกันแดดที่บ้างแนะนำในคลิปนี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะเผื่อใครที่อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ลองไปซื้อกันดูนะคะ ของ Fancl Sunguard นะคะ คือบ้างอ่านใน magazine เนี่ยเออรู้สึกว่าหลายๆบกเขาก็แนะนำเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองในในปัจจุบันนี้นะคะ คือนอกเหนือที่มันจะปกป้องผิวของเราจากแสงแดดนะคะ คือค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกด้วยนะคะ คือค่อนข้างสูง แล้วก็ยังแบบปกป้องผิวจาก PM2.5 แล้วก็ blue light ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยได้แพงมากด้วยนะคะ ใครที่ไปญี่ปุ่นหรือว่าอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ลองซื้อกลับมาดูแล้วบอกกันด้วยนะว่าดีไหมนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อตามนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะคะ ยังไงก็ไปลองหาซื้อกันดูค่ะ หาซื้อไม่ได้ก็ลองแบบ pre-order นะคะ แม่ค้าก็เออใจดีกันหน่อยนะคะ ลดราคา pre-order กันหน่อยนะคะ ถือว่าช่วยๆกันเนาะ อ่ะใครชอบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ